วัดป่าภูกระแตมหาสารคาม ต้นแบบสวนทุเรียนและป่าสมบูรณ์แหล่งเรียนรู้สู่ชุมชน โดยวัดป่าภูกระแตอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามกำลังกลายเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาพื้นที่ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ด้วยความมุ่งมั่นของพระครูประพัฒน์ธรรมนิวิทย์หรือพระอาจารย์บานเย็นประภัสโรเจ้าอาวาสวัดได้ทำการพลิกฟื้นผืนป่าเสื่อมโทรมให้เป็นทั้งสวนป่าสวนผลไม้และแหล่งอาหารพื้นบ้านที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จในการปลูกทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ในพื้นที่ดินแดงของวัดที่สร้างความประหลาดใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับญาติโยม ปัจจุบันวัดป่าภูกระแตมีต้นทุเรียนปลูกอยู่ทั้งหมด 66 ต้น ซึ่งมีอายุแตกต่างกันออกไป เนื่องจากมีการปลูกทดแทนต้นที่ตายไป มีหลากหลายสายพันธุ์อาทิ หมอนทองชะนีไข่ ก้านยาว นกหยิบ มูซันคิง หนามดำ หลงหลินลับแล และทองนวลจันทร์ ในปีนี้มีทุเรียนออกลูกแล้ว 10 ต้น โดยมีประมาณ 40 ลูก คาดว่าจะเก็บผลผลิตได้ประมาณเดือนสิงหาคมนี้